สวัสดีครับผมปนึงนะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบ บลู๊กเฮเว่น กันนะครับ ดูปกแบบ บลู๊กเฮเว่น นะครับผม วันนี้เราก็จะมา อยู่กับปล้นบ้านคนกันนะครับผม วันนี้ เราก็จะมาสร้างบ้านบวกปล้นบ้านคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังปล้นบ้านไม่เป็นก็ดูผมเอาละกัน ต่อไปครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ บลู๊กเฮเว่น แล้วตอนนี้มันกำลังโหลดนะฮะ อืม จากนั้นเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับผม จากนั้นเราก็ต้องไปหาบ้านก่อน กล้องบ้านเดี๋ยวดูก่อน อ่าผมอยากเอาบ้านสิบสี่แล้วกัน เราก็ได้สร้างบ้านเลย อืม เอาบ้านแบบนี้แล้วกันแบบที่สอง โอเค แล้วตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่ากับบ้านของผมนะครับผม โอ้โห ผมดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยภูมิใจ บ้านผมมันซับซ้อน มากๆเลย ตอนนี้ก็ปลดล็อกอยู่นะ โอ้โห จะขึ้นบ้านทีนี่ต้องเดินขึ้นบันไดมา ปิดก่อน มันปิดได้ไหมเนี่ย อ่า นั่นแหละ โอ้โห บ้านหรูมากเลย เราต้องหาตู้เซฟของบ้าน ตู้เซฟบ้านอยู่ไหนวะ โอ้ใช่ผมทำเป็น YouTube ด้วย <laughs> เออ มันก็ใส่มาดีเนาะ อืม อี ตู้เซฟบ้านผมอยู่ไหนนะ ใครเคยสร้างบ้านแบบนี้ก็ฝากบอกด้วย นะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปไกล ตู้เซฟบ้านผม เออ เออ เหมือนผมไม่น่าเลือกบ้านแบบนี้เลย ที่ไม่ อืม ตู้เซฟ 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 ต้องหาตู้เซฟบ้านตัวเองก่อน ผมว่าเลือกบ้านอีกแบบนึงน่าจะดีกว่านะ เออ ตัวจับเวลายังไม่สิ้นสุด ตัวจับเวลาบ้าน ต้องรออีกประมาณเจ็ดนาทีครับผม เดี๋ยวเราต้องหาตู้เซฟกันก่อน ตู้เซฟ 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 คุ้มคอ หรือว่าตู้เซฟไม่ได้อยู่ในบ้านนะ อาจจะใช่แป๊บนึง ไม่ ไม่ได้อยู่ในตัวบ้านอ่ะ นี่แต่มันก็จะหาง่ายเกินไปเปล่า นี่คือบ้าน เออ หรือว่ามันมีตู้เซฟอะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้นอนตู้เซฟบ้านตัวเองอยู่ไหนกันนะ หรือว่าพี่ดีบังตา ว้าย จะปล้นเหรอ จะปล้นเหรอจ๊ะ ปล้นไม่ได้หรอก ปล้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัน มัน มันไม่รู้บอกว่าวิธีปล้นคืออะไร <laughs> เข้ามาไม่ได้หรอกนะ แป๊บนึงเราต้องนอนก่อน นอนคือชีวิตจิตใจ sleep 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 ผมต้อง sleep ให้ครบเจ็ดนาทีใช่ไหมเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราอัดมาห้านาทีก็รออีกสองนาทีนะครับผม อ๋อหกนาทีแล้ว รออีกหนึ่งนาที อ่า อ่ะ ต้องอีกห้านาทีนู่นเลย ตะกี้ผมผ่านไปสองนาทีเอง ห้านาทีครับผมห้านาที ห้านาทีอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าบ้านผมน่าจะไม่มีตู้เซฟหรือเปล่า บ้านบ่มีตู้เซฟ อือหือ บ้านผมไม่มีตู้เซฟ บ้านต้องมีตู้เซฟไม่ใช่เหรอ ตู้เซฟ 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 ตอนนี้ล้างจาน ตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟไปไหนกันนะ โอ้ยโอ้ย ตู้เซฟ เออ ไม่แต่เราว่าเราต้องทำอาชีพปล้นละ ได้เวลาปล้น ได้เวลาปล้น อืม เราก็จะปล้นบ้านคนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บ้านที่สิบสามนะครับผม เอาละ เราต้องดูก่อนว่าเขาล็อกบ้านไหมไม่ เอ้ยล็อกล็อก เราก็จะทำงี้ไง อ๋อ ผมรู้แล้วนี่มันบ้านแบบไหน นี่มันบ้านแบบที่ผมเคยสร้างนี่หว่า <laughs> เสร็จโจร ปิ้งบาร์บีคิวอยู่เหรอจ๊ะ เราก็เตรียมเตียงเลย เตรียมระเบิดกับเตียงได้เลย เตรียมระเบิดก่อนมาหนึ่งมาหนึ่ง ระเบิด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  เดี๋ยว ระเบิดแป๊บนึง แล้วก็เตียง <laughs> เตียงเตียงเตียงอยู่ไหนนะ เตียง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  เตียงอ้าวไม่มีเตียงอย่างนั้นเหรอ เตียงอยู่ไหนกันนะ นี่ไงเตียง ตอนนี้ได้เวลาปล้นบ้านแล้วอุ๊ยเจ้าของบ้านนี่ว่า เราเราต้องแอบแอบ นั่นนี่ นี่ อุ้ย อุ้ย เออลงตรงนี้ให้ได้ก่อน นี่ นี่ แป๊บนึงนึง ไหนวะเนี่ยโถ่เอ้ย เราเราต้องลอง ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องให้ไอ้ปลายเตียงหันเข้าหาเรา โอ้ตะกี้ยังได้เลย โอ้บ้านนี้ปล้นยากว่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านอื่นดีกว่า นี่แก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค อ่าเราจะไปบ้านที่สิบเอ็ดแล้วกัน บ้านที่สิบเอ็ดน่าจะปล้นง่ายกว่านะ ว่าบ้านเดิมอ่ะไม่ใช่บ้านเดิมแล้วนี่ก็คือบ้านที่สิบเอ็ดนะครับผม อือฮึ อ้าวโหทีเดียวได้ปึ๊บ อ้าวไม่ได้ไม่ได้ ตะกี้มันกลมกลืน แหลกแหลกแหลก เดี๋ยวผมต้องปรับคุณภาพกราฟิกละแป๊บนึง เราต้องปรับให้มัน ให้คุณภาพกราฟิก โหมดกราฟิกก็คือ อ่าคุณภาพกราฟิกก็เหลือหนึ่งนี่ทำไมแหลก เรียนต่อแล้วกัน โอ้ทำไมปล้นยากจังแต่ละบ้านเป็น มันไม่ได้ปล้นยากฮะแต่ผมวางเตียงเตียงไม่ได้สักที ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยได้เหอะคราวนี้ โอเค เอาไม่ได้ อ่าเย็นแล้ว สิบสองนาทีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูบ้านก่อน มีการเปลี่ยนโคตุลา แบบเพื่อนที่เลือกโอเค ตอนนี้เราก็ได้บ้านที่เหมาะสมแล้วบ้านของเรา ที่เหมาะสมจริงๆ มันเป็นบ้านที่เออธรรมดาแหละ จะเอาบ้านพิเศษพิสันพิสันพิเศษอะไรก็ได้ จะเอาบ้านอะไรตั้งหนา บ้านนี้แหละ โอเคตอนนี้ผมก็ล็อกบ้านแล้วก็ได้เวลาไปปล้นบ้านคนเออ บ้านไหนว่างโดนหมด บ้านไหนไม่ว่างอะโดนหมดไป อือหือ ส่งบ้านที่ดีมากสำหรับการปล้นนะครับ โอ้โหแคบแคบแบบ เข้าทางนี้ได้ไม่ได้ ดูไว้ อ่ามันไม่ได้สิ ฮึบ อ่าฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่าฮะ โอ้โห โอ้โหได้แล้วโอ้โห อึ๊บโอเค เราได้ปล้นร้านโดนัทแล้ว อือหือ ขึ้นมาก็ไฮโซเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เหมือนบ้านนี้จะเป็นบ้านที่ไฮโซมากๆหรือว่าตู้เซฟ ตู้เซฟอะไรอยู่ตรงนี้ เราต้องหาให้ได้ว่าเขาเก็บตู้เซฟไว้ที่ไหน ตู้เซฟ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  โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วเจ้าของบ้านครับทุกคน แย่แล้วโอ้โหห้องห้องนี้เปล่าห้องตู้เซฟ หลบก่อนหลบก่อน ขับปุ๊บเปิด หาไปแล้วไปแล้วจ้าอ่า อ่าอ่าถูกแบน เออเออ ผมไปบ้านสิบสี่เดี๋ยวผมไปบ้านผมก่อน โอ้ยเราจะไปปล้นบ้าน บ้านไหนโดนอ๋อผมโดนแบนว่ะ โดนแบน อันแน่ เพิ่งสร้างอย่างนั้นเหรอจ๊ะ อือหือไม่ได้เพิ่งสร้างแต่ขึ้นโครงไว้เลย กำลังขึ้นโครงอยู่ กำลังขึ้นโครงอย่างนั้นเหรอ โอ้ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอย่าละอย่าละไปหนึ่งไปหนึ่งผมผมผม เดี๋ยวก่อน อยู่เอ๊ะแฮ บ้านยิบเอ็ดก็ตีอยู่นะ เราเจอเจ้าของ เราเจอมาเฟียว่ะ เราก็แอบย่องเลย นี่คือช่วงแอบย่องเข้าบ้านมาเฟียครับผม มันมีแค่แกไปแล้ว ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เออ โอเค อือหือ อือหือ รอเขาก่อน <laughs> มันไม่รู้หรอก อืม จุบปากซะแล้วเปรี้ยวปากซะแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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  อือหืออือหือ เยอะแล้วเยอะแล้ว อาจจะโดนแบนได้เราเสี่ยงมากเลยฮะเราเสี่ยงโดนแบนมากโอ้โหนี่ไงเราเจอตู้เซฟแล้วฮะทุกคน อือหือ เป็นตู้ที่เจอง่ายมากเป็นตู้เซฟอือหือ ได้ปล้นแล้ว เราไปบ้านสิบสี่เลยเร็วเร็วเร็ว ไปเลยเรียบร้อย easy มาก เป็นการปล้นบ้านที่แสนง่ายครับผม หนึ่งหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ก็คือแมปบลู๊กเฮเว่นนะครับผม ดีมากดีมาก นี่นี่คือตู้เซฟบ้านผม ไม่มีใครมานี่หรอกนะ เราต้องดูแหละ อืมอืม อืม ว่านี่มันบ้านของ มาเฟียที่ผมไปปล้นเขาแล้วนี่มา ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจปล้นละ เอ๊ะเดี๋ยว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  อืมไม่มีเลย เอสอือหือบ้านสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเนี่ย น่าจะเป็นบ้านที่ผมไปปล้นแล้วมันวางเตียงไม่ได้ อู้แต่คราวนี้ผมปล้นมาได้หนึ่งบ้านครับผม อ่าหาได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วเอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าไม่ได้ โอ้ปวดหลัง อ่า ไปอย่างนี้ก็ได้ ได้ปะไม่ได้ อือไม่ได้อ่ะอือ บลูเฮเว่นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่ได้ บลูเฮเว่น ไอ้บลู อ่าผมผมปล้นไม่ได้ ผมปล้นไม่ได้ ปล้นปล้น จะปล้น หรือว่าต้องปล้นหา โอ้ขี้เกียจปล้นแล้วเว้ย อืม ไม่มีคนอยู่ น่าจะ น่าจะไม่มีคนอยู่นะคะ เข้าไปไม่ได้อะ ชิบ ต้องใส่นะ ต้องใส่นะ ไม่ได้ โอ้ยผมเข้าไปไม่ได้อะ แต่ว่าเราต้องแบบ อ่าฮะได้แล้ว ชืบแล้วเราก็ต้องแอบเข้าไป เอ้ยผมว่าบ้านนี้ปล้นง่ายแล้ว อย่าทำให้ต้องสูญเปล่า เราต้องหาบ้านที่แบบว่ารวยๆ เรามีตู้เซฟ ตู้เซฟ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 นี่ไงน่าจะใช่นะ ไม่ใช่ ตู้เซฟบ้านนี้ อยู่ไหนส่วนส่วนมากจะอยู่ในห้องนอนนะเนี่ย หรือว่าตู้เซฟอยู่ในห้องห้องไหน ห้องไหน อะไรวะเนี่ยโอเค ห้องไหนห้องไหน ห้องไหน ก็เหลือห้องนี้แล้วแหละ ที่อาจจะมีนะ ขอให้มีเถอะ คือมันศูนย์เปล่าศูนย์เปล่าแล้วทุกคน หรือว่าห้องนี้หรือเปล่า อาจจะใช่ ฮะเก็บตู้เซฟไว้ในห้องน้ำเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไปไม่ได้ทุกบ้านต้องมีตู้เซฟ เดี๋ยว หรือว่าจะอยู่ในห้องห้องแต่ละห้อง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 แห่ง แห่งแห่งละห้องต้องแต่ละแห่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ โคตาเดี๋ยว ไม่ใช่ อ่าไม่มีตู้เซฟจ้ะ หรือว่าอยู่ชั้นล่าง ต้องดูหน่อยแล้วตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ ฮัลโหลตู้เซฟอยู่ไหนอะฮัลโหล อ้าวเปิดล็อกอยู่นี่หว่า โถเอ้ย จะลำบากเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้ ประมาทนะประมาทอยู่นะ ที่ ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกันนะ ไม่มีอ่ะ โถ เครื่องผมร้อนแล้วทุกคน ก็ผมก็แค่มาปล้นบ้านสักหลังให้ดูนะครับก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ